พอดีแม่ไปพาเด็กๆไปที่โรงพยาบาล เก่าที่น้องเคยฉีดค่ะ ทีนี้ยายาที่โรงพยาบาลเขาหมด เขาบอกยังไม่รู้ ยังไม่มีกำหนดว่า ว่าจะมาเมื่อไหร่ เขาก็เลยให้แม่มาฉีดที่โรงพยาบาลเอกชัยค่ะ แม่ก็เลยพาเด็กๆมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเอกชัยนะคะ เด็กน้อยฉีดกันเสร็จแล้วค่ะ แต่ก็ซุกซน สงสัยจะเปิดให้ออกไม่ได้ค่ะ ต้องอยู่ในนี้ ใครๆเห็นพวกหนูก็บอกว่าพวกหนูน่ารักนะลูกนะ แม่ขอให้พวกหนูน่ารักอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็น่ารักแล้วก็แข็งแรงด้วยนะลูกนะ พวกหนูฉีดวัคซีนครบสามเข็มแล้วลูก ฉีดวัคซีนครบสามเข็มแล้ว รออีกทีก็ปีหน้าเลยค่ะ เด็กน้อยของ แม่แม่ ยังสดใสแข็งแรงครับพวกหมูพวกผม มีแรงเล่นให้แม่แม่ดูได้แล้วครับ ต้องรอดูนะคะว่ากลับไปบ้านจะมีซึมอะไรไหม เพราะว่า วันนี้มีฉีดวัคซีนแล้วก็พิษสุนัขบ้าแล้วก็ถ่ายพยาธิ แล้วก็ฉีดวัคซีนหัดแมวค่ะ ไปลูกปลากลับบ้านนะลูกนะ ไปแม่พาพวกหนูกลับบ้านนะลูกนะ กลับบ้านเราพี่ๆรออยู่นะลูกนะ พี่ๆรอพวกหนูอยู่ กลับบ้านเรารักรออยู่นะลูกนะ ไป เด็กๆกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ดูนะว่ากลับมาถึงบ้านแล้วจะเป็นยังไง แต่แม่ดูแล้วไม่น่าจะ ซึมหรอกค่ะ น่าจะคึกคักได้เหมือนเดิม พี่ทองสุกมาต้อนรับน้องเหรอลูก แต่ถุงทองค่ะ ถุงทองมาเคลียร์ขาแม่ แม่เข้าบ้านมาทีไรเขาจะต้องมาเคลียร์ขาแม่แบบนี้ค่ะ แล้วก็กอดน้องดูสิ คิดถึงน้องมากอะลูก โอ้ยห่างกันแค่นิดเดียวเอง แม่พาน้องไปไม่นานเองลูก แม่พาน้องไปไม่นานเอง ดูนะคะ ดูความน่ารักของเขา เด็กๆเวลา ใครออกจากบ้านกลับเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ พากันมารุม เป็นห่วงเป็นใยกันเสมอใช่ไหมลูกพวกเราอะ พี่ทองเอกทองทิวก็มา ครับอุ้ย ลูกชายของแม่อ้อนกันหมดทุกคนเลย แม่กำทองกำไรทองวิ่งไปไหนแล้วล่ะลูก ฮะ ไปไป พี่ทองเอกอยากเข้า เข้าไม่ได้แล้วมั้งตะกร้าอันนี้พี่ทองเอกเนี่ยฮะ ของหนูต้องใช้ตะกร้าอันใหญ่แล้วลูก ตะกร้าเล็กหนูใช้ไม่ได้แล้วน่ะหนูใหญ่กว่าตะกร้าแล้ว กำไรทองน้องอยากออกสวนหย่อมค่ะ เมื่อกี้น้องจะไปนั่งอยู่ที่ข้างหลัง แต่ว่าแม่ไม่ให้ออกสวนหย่อมเพราะว่าวันนี้ฝนตกตกหยุดหยุดถ้าออกไป เจออากาศเปลี่ยนเดี๋ยวจะไม่สบายค่ะ ไหนไหนสองคนนี้อยาก อยากอยู่ในตะกร้าเหรอลูก ฮะ ใครนะ มาเกาะหลังแม่ พี่ทิว พี่ทิวมา ยืนเกาะหลังแม่เดี๋ยวนี้พี่ทิวยืนขึ้นมาก็เท่าเอวแม่แล้วค่ะ สูงใหญ่มากและสองหนุ่มของเราพี่ใหญ่ประจำบ้าน วันนี้แม่เห็นทองสุกน้องน่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องสุกทองสุกเนี่ยกลายเป็นแม่นมของทองแท้แล้วค่ะ เพราะว่าทองแท้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่แม่กำไลทองกลับมาจากทำหมัน เอ่อเด็กๆจะเข้าใกล้ชิดไม่ค่อยได้ค่ะ แต่มีก็เห็นเลียเลียตัวแต่งตัวให้ลูกบ้างแต่ว่าลูกจะเข้าไปดูดนมเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ทองแท้ก็เลยต้องหันมาดูดนมกับทองสุกแทน แม่เห็นหลายครั้งแล้วค่ะ หนูยังอยากดูดนมอยู่ใช่ไหมลูก <coughs> หืม ทองแท้ของแม่ยังไม่อยากหย่านมใช่ไหม น้องดูดเสียงดังจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยนะคะเวลาดูดนมของพี่ทองสุก แต่คนอื่นไม่เป็นค่ะทองมีทองมาดทองแท่งไม่เป็น จะเป็นแต่ทองแท้เนี่ยค่ะ ตอนนี้พี่ทองสุกก็เลยต้องเป็นแม่นมให้ พี่ทองสุกเป็นแม่นมพี่ทองสุกจะรักน้องๆค่ะ จะออกไหมเนี่ยตะกร้าเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ในตะกร้าเลย มีใครรับซื้อตะกร้านี้ไหมคะ ท่านใดสนใจรับซื้อตะกร้านี้ไหมคะ มีของแถมค่ะ ซื้อตะกร้าแถมแมวน้อยสองตัวค่ะ ฮะ เนี่ยคนเก่งเนี่ย คนเก่งของแม่เนี่ย ดูแลน้องเป็นแม่นมให้น้องนะลูกนะ น่ารักที่สุดเลยทองสุกของแม่เนี่ย ดำสนิทเลยค่ะทองสุก แต่ละตัวก็จะมีความอ้อนของเขาค่ะ เอ้า แล้วคนนี้ล่ะลูก โอ้ยถุงทองปั้มน้องเหรอลูก ถุงทองปั้มน้องทองหยิบ ดูคู่นี้ค่ะ ดูนี้คู่นี้ท่าแต่งตัว พิสดารเหลือเกินนะลูกนะ แต่งตัวเนี่ย <laughs> โอ้ย แต่งตัวน่ารักมากเลยลูก ต้องกอดแล้วก็เอาขาเกย สุดๆเลยเรานี่ทองก้อนเอ้ย ดูนะคะ เอฟ ซี ดูเอา แต่ละคู่แต่ละคน ส่วนคนนี้ค่ะ ดูดูดูเขาเคี้ยมือแม่ ดูความอ้วนความอ้อนของนาง นางอ้อนมากอ้อนมายเลย ฮะ โอ้ย ดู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  อ้อน อ้อนเคี้ยมือมาแม่ ส่วนถุงทองก็จะเคี้ยเท้าแม่ ต่าง ต่าง แต่งตัวให้กันเป็นคู่คู่ แล้วกัดน้องทำไมอ่ะลูก หืม นี่ค่ะ ตะมุตะมิน้อย แม่ได้ยิน แม่อยู่นอกห้องตรวจแม่ได้ยินแต่คุณหมอ บอกกับ บอกกับน้องๆพยาบาลผู้ช่วย บอกเด็กๆน่ารักจังเลย ใช่ไหมลูก คุณหมอบอกว่าหนูน่ารักใช่ไหม ตะมุตะมิน้อยเนี่ย คุณหมอบอกว่าพวกผมน่ารักและ เอฟ ซี รักพวกผมไหมครับ เอฟ ซี ว่าพวกผมน่ารักไหมครับ นะลูกนะ ดูค่ะ แต่ละคน แต่งตัว อ่ะ คู่นี้ยังไม่เลิกอีก ถุงทองยังไม่เลิกแกล้งน้องอีกลูก หืม อุ้ย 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 พี่ทองสุกนี่ ฮะ เออ อ้อนมากอ้อนมาแล้วทองแท้ลูก ทำไมต้องตาม จะตามค่ะ ตามดูดนมพี่ทองสุก เอฟ ซี ดูเอานะคะ ดูทองแท้ น่าสงสารมากเลยลูก เข้าดูดนมแม่ก็ไม่ได้ ต้องมาดูดนมพี่ทองสุก เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่ทองสุกไม่ได้นอนลูก ถ้าพี่ทองสุกนอน พี่ทองสุกจะให้หนูดูด พี่ทองสุกก็ไม่ทำอะไรน้องนะคะ ดูน้องก็จะมุดดูดนม น้องก็จะมุดดูดนม น่ารักมากมายเลยค่ะ